สวัสดีครับเพื่อนๆและ ว่าที่ผู้นำทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาผ่าแผนธุรกิจขนาด XL ของบริษัท Top Up Tourist กันนะครับ ธุรกิจขนาด XL เนี่ยนะก็คือมีพอร์ตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบห้าพอร์ตหรือว่าสิบห้าร้านค้านั่นเองเออแล้วก็ ท่านจะมีรายได้เนี่ยต่อพอร์ตเนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาท สิบห้า พอร์ตก็เท่ากับว่าแต่ละวันก็จะได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะครับหรือว่าคิดเป็นรายได้ต่อเดือนเท่ากับ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเรามาดูวิธีการ ต่อสายงานกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ หามาคนแรกก่อนนะครับผมจะสมมุติว่าเป็นไซส์ XL ทั้งหมดเลยนะที่หามาแต่ความจริงแล้วเราสามารถที่จะ หาขนาดไหนก็ได้นะครับแต่ในนี้จะเป็นตัวอย่างว่าเป็นไซส์ XL ทั้งหมดเลยมันจะได้อธิบายง่ายนะครับ คนแรกเราก็มาปอต่อที่พอร์ตสิบห้าก่อนนะครับ คนแรกต่อพอร์ตสิบห้าสมมุติว่าเป็นไซส์ XL นะครับโบนัสที่จะได้เลยก็คือ สามพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ ส่งคะแนนมาให้ด้วยนะครับ ส่งคะแนนมาตั้งแต่พอร์ตล่างเลยไล่ขึ้นไปจนถึงพอร์ตบนสุดความจริงมันขึ้นไปอีกนะครับแต่อันนี้เราจะอธิบายเฉพาะของเรานะคือมันจะส่งคะแนนมาให้ตั้งแต่พอร์ตล่างขึ้นไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆทุกพอร์ตจะมีคะแนนเหมือนกันหมดเลยนะส่งเท่ากันคะแนนที่ส่งไปก็คือสำหรับไซส์ XL หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนนะครับ เมื่อ ได้อย่างนี้แล้วรอต่อมาเราก็แนะนำคนที่สองนะครับคนที่สองก็มาต่อที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่ของพอร์ตสิบสี่นะครับเป็น XL เหมือนกันในนี้โบนัสมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ อีก สามพัน ก็รวมเป็น หกพัน ถูกไหมครับ ขณะเดียวกันมันก็ ให้คะแนนในคืนนั้นนะ คะแนนเป็น อาร์ วี ส่งมาจากพอร์ตข้างหน้าเหมือนกันแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งซ้ายมือถูกไหมครับคะแนนที่ส่งมาก็คือ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนเหมือนกันที่พอร์ตที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีคะแนนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนทั้งคู่ถูกไหมครับ เมื่อมีคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็สามารถคิดคะแนน อ่อนแข็งนะครับ ในที่นี้มันคะแนนเท่ากันก็จะคิดจากฝั่งไหนก็ได้คิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนนะครับของ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะครับซึ่งพอร์ตที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันแล้วนะแต่ในนี้มันมีคะแนนอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เบื้องต้นก็เมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวกกับโบนัสอีก หกพัน บาท เท่ากับว่ามีรายได้ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เมื่อท่านแนะนำสองคนนะ ท่านก็จะมีรายได้ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่ง ขนาด XL เนี่ยเราก็ลงทุนที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท ถูกไหมครับ ตอนนี้เท่ากับว่าท่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ แค่แนะนำสองคนเท่านั้นเอง ต่อมาแนะนำคนที่สามนะครับ เราก็ขยับมาที่ฝั่งขวามือนะครับ เป็น XL อีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นโบนัสที่จะได้ก็คือเป็นเท่าไหร่ สามพัน บาท ถูกไหมสำหรับไซส์ XL นะครับ เหมือนกันมันก็จะส่งคะแนนมาให้ที่พอร์ตที่ สิบห้า ถูกไหมครับ พอร์ตที่ สิบห้า จึงมีสิทธิ์รับรายได้ ห้าพัน เหมือนกันนะครับ แล้วก็มันก็ส่งคะแนนไม่หยุดแค่นั้นนะ มันก็ส่งต่อไปที่พอร์ต สิบสาม พอร์ต สิบเอ็ด พอร์ต เก้า พอร์ต เจ็ด พอร์ต ห้า พอร์ต สาม แล้วก็พอร์ต หนึ่ง เท่ากับพอร์ต หนึ่ง ก็มีคะแนนฝั่งขวารออยู่แล้วนะครับ รายได้ที่เกิดขึ้นที่พอร์ตที่ สิบห้า จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จากการคำนวณคะแนนฝั่งอ่อนและฝั่งแข็ง ครับ ต่อมาแนะนำคนที่สี่ มาต่อที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ หรือว่าด้านขวามือของพอร์ต สิบสี่ นั่นเอง จะทำให้เกิดโบนัส จำนวน อีก สามพัน บาทนะครับ รวมกับโบนัสของเดิมแล้ว สามพัน ก็เป็น หกพัน บาท ถูกไหมครับ ขณะเดียวกันมันก็ส่งคะแนนมาที่พอร์ตที่ สิบสี่ ฝั่งขวามือ พอร์ตที่ สิบสี่ จึงมีสิทธิ์รับรายได้ ห้าพัน บาท ต่อวันเช่นกันนะครับ เมื่อคำนวณคะแนนออกมาแล้วที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนเนี่ย มันก็จะได้เป็นรายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าคะแนน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมันเกิดขึ้นที่พอร์ต สิบสี่ พอร์ตที่ สิบห้า ขณะเดียวกันก็คะแนนมันก็ส่งไปที่พอร์ตที่ สิบสอง จนถึงพอร์ต สอง แล้วก็พอร์ต หนึ่ง เท่ากับพอร์ต หนึ่ง เนี่ยมีคะแนนทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาถูกไหมครับ แล้วก็มีรายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเช่นเดียวกัน อ่า นะครับ ก็คือ สาม พอร์ตนะครับ พอร์ตที่หนึ่ง พอร์ตที่ สิบสี่ พอร์ตที่ สิบห้า ทำให้เกิดรายได้ หกพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็เกิดจาก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวกกัน สาม พอร์ต เท่ากับ หกพันสามร้อยหกสิบ บาท บวกกับโบนัสอีก หกพัน บาท เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท นำมารวมกับยอดเดิม แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็จะเป็นรายได้เท่ากับ สองหมื่น สี่ร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมครับ ตอนนี้เท่ากับว่าท่านก็คืนทุนจากการซื้อลิขสิทธิ์แล้วนะครับ นอกจากนั้นท่านยังได้ใช้โทรศัพท์รายปีปีละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยฟรีด้วยนะครับอ่านี่คือวิธีการ เมื่อเราผ่าแผนแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเพียงท่านแนะนำ XL สี่ คน ท่านก็จะมีสิทธิ์รับรายได้ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเท่ากับคืนทุนแล้วก็ได้ใช้โทรศัพท์ฟรีทั้งปีเลยครับแต่เรายังไม่หยุดแค่นั้น เรายังมีรายได้เพิ่มอีกนะครับคนที่ห้านะครับ เราก็มาต่อที่ด่างซ้ายมือของพอร์ตที่ สิบสาม นะครับโบนัสที่เกิดขึ้นก็คือ สามพัน บาทถูกไหมครับ เพราะเป็นไซส์ XL นะ แล้วมันก็ส่งคะแนนมาถูกไหมครับ เหมือนกันนะทำให้พอร์ตที่ สิบสาม มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดต่อวัน ห้าพัน บาทนะครับแต่ในนี้มันเป็น XL เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย เนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณออกมาแล้วจึงมีรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหกร้อย เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ต่อมานะเป็นคนที่หกนะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โบนัสก็รับไปก่อนอีกแล้วอีก สามพัน รวมของเดิมจึงเป็น หกพัน แล้วมันก็ส่งคะแนนไปที่ฝั่งขวามือของพอร์ต สิบสอง ทำให้พอร์ต สิบสอง มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดต่อวัน ห้าพัน บาทนะครับ เมื่อคำนวณมาด้วยขนาดฝั่งคะแนนฝั่งอ่อน หนึ่งหมื่นหกร้อย เนี่ย มันจึงทำให้มีรายได้เกิดขึ้นในคืนนั้นเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เรามี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่พอร์ต สิบสอง กับพอร์ต สิบสาม เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันคะแนนที่มันส่งไปเนี่ย มันก็ไปรออยู่ที่ฝั่งขวามือแล้วก็ซ้ายมือของพอร์ตที่หนึ่งถูกไหมครับ ทำให้พอร์ตที่หนึ่งเกิดรายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเช่นกัน เมื่อเกิดสามพอร์ตเป็นยังไงครับ รายได้ก็คือเกิด หกพันสามร้อยหกสิบ บาทนะ บวกโบนัสอีก หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ เราเอา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท บวกกับ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า เป็น สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เออ ตอนนี้เห็นไหม ท่านนอกจากจะได้เงินแล้ว ท่านยังได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Sapphire แล้วนะครับ สำหรับใครที่มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับท่านยังสามารถรับรายได้อีกเมื่อแนะนำคนมาอีกนะอ่าก็มาที่ด้านซ้ายมือของพอร์ตสิบเช่นกันนะ ทำให้เกิดโบนัสสูง สามพัน บาทสำหรับไซส์ XL นะครับแล้วก็มีคะแนนส่งเข้ามาอีกที่พอร์ตสิบเอ็ดทำให้พอร์ตสิบเอ็ดมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดอีก ห้าพัน บาทคิดเป็นรายได้ของมันเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเพราะว่าขณะนี้เรามีคะแนนอยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับแต่ว่ามันยังไม่เกินใช่ไหมเพราะมันแค่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ่า ซึ่งทุกๆวันเนี่ย G เขาก็สามารถที่จะแนะนำคนมาได้เรื่อยๆนะอ่าแต่ว่ารายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน นะครับอ่าต่อมานะครับอ่าแนะนำคนต่อมาคนที่ แปด นะครับ มาต่อที่ฝั่งขวามือของ พอร์ตที่สิบ โบนัสก็เท่ากับ หกพัน บาทถูกไหมครับอ่าแล้วก็เกิดคะแนนมาที่ฝั่งขวามือพอร์ตที่สิบทำให้พอร์ตที่สิบมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุด ห้าพัน บาทอีกแล้วนะครับอ่าแต่คะแนนฝั่งอ่อนเนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกร้อย ถูกไหมครับมันจึงได้เงินรายได้ในครั้งนี้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทซึ่งยังไม่เกินนะครับอ่าก็ขณะเดียวกันพอร์ตที่หนึ่งมันก็ส่งคะแนนมาที่พอร์ตที่หนึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทำให้พอร์ตที่หนึ่งเกิดรายได้อีก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทพอร์ตที่หนึ่งพอร์ตที่ สิบพอร์ตที่สิบเอ็ดรวมกันสามพอร์ตคิดเป็นเงิน หกพันสามร้อยหกสิบ บาทบวกกับโบนัสอีก หกพัน บาทอ่าเท่าเท่ากับมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทอีกแล้วนะครับอ่าเมื่อนำมารวมกับ สามพัน สามหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทมีรายได้คิดเป็น สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับอ่าก็ยังไม่หยุดนะครับอ่ามาต่ออีกนะครับอ่าพอร์ตที่เก้าเช่นเดียวกันเราก็จะรับโบนัส สามพัน นะแล้วก็คะแนนก็ส่งไปที่พอร์ตที่เก้าทำให้พอร์ตที่เก้ามีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดอีก ห้าพัน บาทแต่ในครั้งนี้มันเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย คะแนนขอโทษครับแล้วมันก็เกิดรายได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเหมือนกันที่ฝั่งซ้ายมืออของ พอร์ตที่แปดเราก็ต่อไปที่ฝั่งขวามือนะครับเท่ากับเกิดรับโบนัสอีก สามพัน รวมเป็น หกพัน บาทแล้วคะแนนก็ส่งไปที่ฝั่งขวามือของพอร์ตที่แปดแล้วก็ต่อไปอีกพอร์ตที่หก สี่ สอง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับทำให้พอร์ตที่แปดมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันนะครับเมื่อเอาคะแนนมาคำนวณในคืนนั้น เพราะว่ามันมีแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเผื่อมีต่อมาเรื่อยๆเนี่ยในวันนั้นก็มีสิทธิ์รับรายได้เพิ่มอีกแต่ไม่เกิน ห้าพัน นะครับ ครั้งนี้ก็เอาคำนวณครั้งนี้ก็เป็น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาททำให้คะแนนเกิด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามพอร์ตอีกแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทเช่นเดียวกันรวมกับ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทแล้วนะครับอ่าต่อมาก็แนะนำมาที่พอร์ตที่เจ็ดเช่นเดียวกันนะครับอ่าโบนัสที่เกิดขึ้นก็คือ สามพัน บาทแล้วคะแนนก็ส่งมาที่พอร์ตที่เจ็ดทำให้พอร์ตที่เจ็ดมีรับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทเช่นกันคำนวณออกเป็นรายได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะแล้วต่อมาคนที่ L นะครับมาต่อที่พอร์ตที่หกนะครับทำให้เกิดรับโบนัสเนี่ย หกพัน บาทแล้วก็ส่งคะแนนมาที่พอร์ตที่หกทำให้พอร์ตที่หกมีสิทธิ์รับรายได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันเป็นคิดเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับคะแนนที่ส่งไปที่พอร์ตที่หนึ่งเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาครบทำให้เกิดคะแนน หกพันสามร้อยหกสิบ บาท ของพอร์ตที่หนึ่งบวกพอร์ตที่หกบวกพอร์ตที่เจ็ดอ่ารวมกับโบนัสอีก หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทเช่นเดียวกันนำมารวมกับ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับขอโทษครับอ่าเป็นเงินเท่ากับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับอ่าต่อมานะครับ คนที่ สิบ สิบ คนที่สิบสามนะครับมาต่อที่ฝั่ง ซ้ายของพอร์ตที่ห้านะคะแนนโบนัสก็เกิดขึ้นมา สามพัน นะอ่าก็ส่งคะแนนมาที่ห้าพอร์ตที่ห้าแล้วพอร์ตที่ห้าจึงมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทคิดเป็นรายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะแล้วก็ต่อมาก็คือพอร์ตที่สิบ สี่นะครับส่งมาที่พอร์ตที่โบนัสเกิดเป็น หกพัน บาทแล้วคะแนนก็เช่นเดียวกันทำให้พอร์ตที่สี่รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันแล้วก็คิดเป็นรายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทที่พอร์ตที่หนึ่งก็ มีคะแนนคิดเป็น หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทเอ้ย หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนหรือว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเพราะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ อาร์ วี หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนคูณมาก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสามพอร์ตแล้วนะครับที่พอร์ตที่หนึ่งพอร์ตที่สี่พอร์ตที่ห้าคิดเป็นเงินเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทหรือรวมกับของเดิมแล้วเป็น แปดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วครับอ่าพอร์ตที่สิบห้านะครับต่อมามาต่อที่พอร์ตที่คนที่สิบห้าแนะนำมาเป็น XL อีกนะครับอ่าก็ทำให้เกิดโบนัส สามพัน บาทเหมือนเดิมแล้วก็ส่งคะแนนมาที่ฝั่งซ้ายมือทำให้พอร์ตที่สามมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท เมื่อคิดเป็นคะแนนนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย คะแนนที่เป็นฝั่งอ่อนนะครับทำให้พอร์ตที่สามเนี่ยเกิดรายได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะต่อมาก็เป็นคนที่สิบหกมาต่อที่ พอร์ตที่สองนะครับแล้วก็เกิดโบนัสเป็น หกพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่งคะแนนมาที่พอร์ตที่สอง พอร์ตที่สองมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดไม่เกิน ห้าพัน อีกแล้วนะครับ เมื่อคำนวณคะแนนอ่อนแข็งนะครับ ก็เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พอร์ตที่หนึ่ง พอร์ตที่สอง พอร์ตที่สาม รับพอร์ตละ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวม สาม พอร์ตเป็น หกพันสามร้อยหกสิบ บาท รวมกับโบนัสที่ได้มา สอง XL เท่ากับ หกพัน บาท เท่ากับรวมแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทเหมือนกัน เมื่อนำมารวมกับ แปดพันสองร้อย เอ้ย แปดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาท เป็นรายได้รวมเท่ากับ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ บาทครับ อ่า นี่เมื่อท่านต่อจนเต็มทุกพอร์ต ทำให้ทุกพอร์ตเนี่ยมีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดทุกพอร์ตแล้วนะครับ อ่า ซึ่งมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะ เพราะว่าไม่ว่า A B C D ทุกพอร์ตเนี่ยเขาก็ไปหาคนแบบเราถูกไหมครับ แล้วรายได้มันก็ส่งคะแนนมาเหมือนกันอย่างเงี้ยทุกคนผ่านมาเราก็รับรายได้ทุกวันเลยนะครับ อ่า มันก็จะล้นล้นนะครับ <laughs> เพราะว่ามันยิ่งทวีคูณเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับ อ่า ตามหลักของ เอ่อ Top Up Power นะครับ ที่ว่า สิบ คนขยายเป็นร้อย ร้อยเป็นพัน พันเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เพราะฉะนั้นรายได้มันจึงเป็น passive income ในที่สุด แม้ว่าเราไม่ได้หาสมาชิกเพิ่ม แต่คนอื่นเขาหาเพิ่มมา เราก็ยังได้อยู่ครับ โอเคนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาดูว่าเป็นยังไงนะ การรับโบนัสสูงสุดเห็นไหม ห้าพัน บาทคูณ สิบห้า กระเป๋า เท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ ค่าบริการอันนี้นะ เอ่อ เงื่อนไขก็คือชำระค่าบริการ ไอ ที เอส เดือนละ สองร้อยสิบสาม บาท หรือได้คะแนนเท่ากับ ร้อย อาร์ วี นะครับ หวังว่าการผ่าแผนครั้งนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆ หรือว่าที่ผู้นำทุกๆท่านนะครับ ได้นำเอาแผนนี้ไปทำความเข้าใจ แล้วก็นำไปขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขยายไปเรื่อยๆ สิบ แตกเป็นร้อย ร้อยแตกเป็นพัน หมื่นแสน แล้วก็แตกเป็นล้านในที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกๆคนเนี่ย โชคดีนะครับ มีรายได้หลักแสนหลักล้าน ในไม่กี่วัน ในเพียงเดือนเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ